ตะไคร้ ตะไคร้ ข่า ข่า ใบมะกรูด ใบมะกรูด หอมแดง หอมแดง กระเทียม กระเทียม พริก พริก พริกแห้ง พริกแห้ง ขิง ขิง น้ำปลา น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย เกลือ เกลือ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรม กะปิ กะปิ น้ำมะนาว น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู